ครับผมวันนี้นะครับContrarian Style Investment ทรัมป์ขอผ่านดาวอสนะครับให้ลดดอกเบี้ยทันที ดัน S&P พุ่งเป็นประวัติการณ์นะครับ ก็ยังถือว่าเข้าทางเราอยู่นะ เพราะว่าพอร์ตเราเนี่ยเต็มไปด้วยหุ้นสหรัฐ เต็มไปด้วยหุ้นเติบโต หุ้น Mid Small Cap นะครับตัว Dynamic Contrarian Model นะครับ โดยที่ทรัมป์เนี่ยก็พูดชัดเจนเลยนะครับ เช้านี้ว่าอยากให้ราคาน้ำมันลง อยากให้ดอกเบี้ยลงทั่วโลก โดยขอให้ดอกเบี้ยลดลงทันทีนะ rate drop immediately นะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลดลงแรงนับตั้งแต่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งนะครับ ซึ่งรอบที่แล้วก็เป็นภาพนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ราคาน้ำมันลงแรงนะครับ เพราะฉะนั้น KT Energy นะเรา exit position นะครับ เราแนะนำออกไปตอนวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ move ออกผมแนะนำให้ออกนะครับ หาก bond yield ลงดอลลาร์อ่อนเนี่ยแน่นอนจะเป็นผลบวกต่อเศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วก็วันนี้นะนักลงทุนยังคาดว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยจะเกิดขึ้นกลางปีคือเดือนมิถุนายน ก่อนหน้านี้ได้ไปถึงปลายปีนะ ตอนนี้ไปจนถึงกลางปี ผมเชื่อว่า เดี๋ยวเราเล่า Morning Brief กันไปอีกไม่กี่สัปดาห์ครับ จะกลายเป็นไปคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนมีนาคม มีการลดดอกเบี้ยเดือนมีนาคมขออภัยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นข่าวดีต่อตลาดหุ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ วางหมากในการชะลอเงินเฟ้อ เพิ่มโอกาสเฟดในการลดดอกเบี้ย ดีต่อหุ้นสหรัฐ ดีต่อหุ้นโลกโดยรวม ดีต่อพอร์ตการลงทุนต่างประเทศนะครับ ในช่วงนี้ก็ยังแนะนำซื้อหุ้นสหรัฐนะครับ ทั้ง Tisco AI แล้วก็ ASP US Small นะครับ จะเห็นว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยยังไม่ได้ทำ New High นะครับ ยังถือว่ายังมีความเป็นคอนเซปต์ของ Contrarian อยู่นะ ถ้าเกิดเราเข้าลงทุนตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Tisco AI ก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ all time high หรือว่า Mid Small Cap นะครับ ก็ยังโอ้โหยังอยู่ไกลจุด all time high ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในฝั่งที่จีนนะครับ สั่งกองทุนบำนาญบริษัทประกันทยอยซื้อหุ้นจีนเพิ่มก็เป็นปัจจัยบวกเข้ามาอีกหนึ่งปัจจัย แต่ว่าแน่นอนนะครับสำคัญที่สุดเนี่ยแลกไม่แลกครับ ผมคิดว่าแลกนะ เพราะว่าถ้าไม่แลกก็คือ TikTok ก็ถูกปิดอยู่ดีนะครับในสหรัฐนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมารอดูกันว่าจะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนใน TikTok เฉพาะใน part สหรัฐหรือไม่ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเท่ากับเป็นบริษัทร่วมทุนของสหรัฐกับจีนเหรอ อย่างนั้นดูเขาจะมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกกันมากขึ้นจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเหมือนเดิมนะครับโอกาสมีวันนี้แล้วก็วันจันทร์นะเรามองทรัมป์ดำเนินนโยบายเก็บภาษีนำเข้าแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ และจีนจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็เป็น Megatrend China ก็เป็นกองทุนหุ้นจีนนะที่ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตรงหยวนดอลลาร์หยวนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอย่างที่บอกนะถ้าลงเอเชียเราแนะนำแบบที่ไม่ได้ hedge ค่าเงินนะครับ ก็เป็น Megatrend China นะครับหุ้น 10 ตัวใหญ่ที่แบรนด์แข็งแกร่งจดทะเบียนในตลาดฮ่องกงนะครับ เพราะฉะนั้นตัว strong buy ของ Contrarian Call ก็จะมีตัว Tisco AI ASP US Small แล้วก็ Mega 10 China เป็น Trading Buy นะครับ ส่วนเกาหลีเราก็รอนะค่อยๆฟื้นขึ้นมาโอ้ดูดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้ดีขึ้นมา 6-7% แล้วก็ถือต่อไปนะครับ ส่วน Dynamic Contrarian Model เนี่ยก็ได้วางพอร์ตนะผลตอบแทนกลับมา2หลักอีกครั้งนะครับแล้วก็เรามีสัดส่วนในอเมริกาเนี่ยโอ้โหทั้งก็เป็น growth ทั้งนั้นเลย Mega 10 A Tisco AI Tisco SCB Next นะครับแล้วก็มี ASP US Small เนี่ย ตอบรับเรื่องดอกเบี้ยลงเต็มๆเลยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นพอร์ต High Beta ระดับหนึ่งนะครับมีตัวเวียดนามตอนนี้เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับมีอินเดียที่เรากำลังเฝ้าระวังมีอยู่ 10% แล้วก็มีจีนอยู่ 10% มี Money Market เป็นกระสุนรอไว้อีก 10% นะครับเราก็ยังมองนะครับว่าเมื่อเป็นภาพแบบนี้นะถ้าทรัมป์เนี่ยให้ priority ให้ ลำดับความสำคัญกับการลดเงินเฟ้อและลดดอกเบี้ยมาก่อนนะก็ต้องไม่รีบ trade war มากก็จะดีต่อตลาดหุ้นสหรัฐหุ้นจีนและหุ้นโลกนะครับซึ่ง Dynamic Contrarian Model เนี่ยสไตล์ย่อซื้อในสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มดีขึ้นขายเมื่อราคาถูกดันสูงผิดปกติเนี่ยก็น่าจะทำผลงานได้ดีในช่วงเวลานี้ก็แนะนำเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเข้าไปได้นะครับทั้งหมดก็เป็นมุมมองการลงทุนที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน